ขอสีชวนมือดังๆเป็นกำลังใจไปส่งครับเลยครับพี่น้องไปส่งผ um ู้ต้องหากับเราด้วยกันฮะไปเป็นเพื่อนกันนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันไ,ได้ไปได้ ครับด้านหน้าลงไปครับไปเลยเอาลพอแล้วครับพอแล้วครับจากสื่อนะครับอันนี้เอิอผ่อนแอดมินเอิอผ่อนแกมบางนาทีนะครับพอดีสลับกับอาร์ยุ่นนะครับอาร์ยุ่นต้องเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวอันนี้ทีมสื่อนะครับผมจะตาม ไปถึงข้านะรับผม้รับความเป็นม้หาอย่างไรนะครับจประตัวรไม่จะมีคำสั่งให้ปล่อยตัวตัวขหรไม่จากสานะครับตอนนี้ต้องขอขอบคุณที่ทุากานติดตามรับชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรทางประกาลจะนำเสนอได้แจ้งให้ทราบก่อนทีพี่ใคร เดี๋ยวเข้าไปทางอัยการแล้วครับเพื่อรับทราบข้อกล่าวหานะครับจะถูกส่งตัวต่อไปศาลนะครับย๋อวทางเราจะไปร่วมกิจกรรมทางหน้าเวทีนะครับผมพอดีเราจัดจัดจ้งเวทีไว้ข้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรละชมนะครับทั้งจริงๆแล้วเราควรมาถึงบริเวณอัยการนี้ตั้งแต่10โมงตรงตามเวลานะครับจะเราถูกสกัดกั้นตามระยะทางเรื่อยๆนะครับผมเพื่อไม่ให้มาถึงนะครับมีการบุก ะพยายามยึดป้ายหนึ่งป้ายของเรานะครับผมที่เขียนว่าปฏิรูปสถานะกษัตริย์นะครับผมนี่ตำรวจหนาแน่นมากเลยนะครับดูจำนวนรถตู้มาจอดไว้นะครับควางถนนเลยนะครับเราไม่ใช่คนปิดถนนนะครับพี่ๆตำรวจปิดถนนให้ สำนักอยการภาค4นะครับ เอาเอสารมาแล้วาอรกับ <careers> ป้ายไหเยพี่เแล้วตำรวจจะทำการยึดป้ายนะครับปายให้ที่ไปถ่ายให้แล้วเอาต้อ่นั้นันอ่านี้เนาะอมายดแล้ว้กป้ายนายให้ไป็นตัยึดแล้วแบเชื่อมแบดเอมแชอเื่อเแนอบ่อเมเแือเอ ตำรวจจะทำเอกสารมาขอเพื่อทำการแลกกับป้ายของเรานะครับผมไม่ไม่่ละเเรเอาเ้ไม,ไม่ได้เอาอะไรแล้วจะไม่ได้ทำไม่ได้ครอทไม่ได้ ล้ที่อยู่วัดอะไรที่ตองเราด้วยเหรอคยู่มหาอะไรที่อยู่มหาอะไรย้ายมหาอะไรที่อยู่สามบัดก็ได้บัดลงเป็นมหาวิทยาลัยขอนแก่นไปก็ได้ครับคณะอะไรมหาอะไรก็ได้ขอนแก่นมหาอะไรเขาที่อยู่ที่เราพักปัจจุบันอยู่ตรงนั้นสามบัดนั่นถูกต้องสามบัดเราจัดได้ไหมเอาแมวบัดเลยเอาอะไรก็ได้เอาที่อยู่ที่พักปัจจุบันปัจจุบันก็ต่อได้เอาหอมพ่มานคอนโดสามครับหอมพมานครังคอนโดกลางสะดานนะครับคอนโดสาม ครังสุาเนะต้นเดือนเนาะอ่ะคราวนี้โอเคแรกไปใช่เลยใช่เลยวันนี้วันที่เก้านะเก้ับเกตุลาหมีาเาเท่าไหร่วันนี้เวลานี่เลยเวลา1ิเนดโมง1ิเอดงสิเดคะินเงิห้าลันงสิบเอดโมงสิบสองไปก็ได้ครับ ตำรวจจะขอรายละเอียดผู้ชุมนุมน,นะครับโดยเป็นแกนนำหนึ่งคนนะครับเพื่อจะทำเอกสารป้ายนะครับผม <c oughs> คือเขาปลาวคำสั่งมาคือเขากลัวป้ายมากเลยนะครับตอนนี้สามารถเป็นร่วม,มมีป้ายเปล่าให้ใส่คำพูดตามเราใจเราไปได้เลยนะครับ อัเนี้ไม่ต้องกลัวขั้นตอนเนี่ยคือน้องได้เอกสารไปอยู่แล้วน้ำเดีไม่ได้ลนะอันนี้มันเอกสารงานยืมเนไม่ใช่เอกสารงานคือ ไม่ใช่เราพี่จะ่ายแล้วพี่จะเขียนท้ายว่าได้ปสตอนคืนคืนไในยสชั่วโมงไม่ต้องยืนวมไปรับมไปรัไปรับอไรยังก็่กลเลยตัวผู่กับที่าม่พี่ครับไงพี่ถ่ามเซ็นดียวใช่ไมเซ็นไมจะ็นได้ไงม่เซไร่เ่สนองไา่ไปแล้วไม่เซนมันจะเป็นสำนได้ดียพี่ก็เป็นังไม่ยอไหม มันก็ไม่เป็นสำเนาแล้วมันต้องถ่ายแล้วพี่เอาคนืนให้เดี๋ยวเขียนเขียนก่อนไม่เสร็จยังไม่เสร็จเดี๋ยว่านกัอ่านนให้ฟังฟังอ่านอ่านนวันนี้มาที่เก้าลางสามเดี๋ยวเขาคตะวันตกปีทาสินนะสินก็ควันอกาอเียแล้วก็พันมัภตะวอัดิสาเนาะ ให้รกันตรวจยึดป้ายผ้าดิบนะขนาดประมาณขนาดประมาณหเมตรใช่ครับผมแอดมินเอิร์รายงานเองครับตอนนี้สเมตรตรงมีพวกกนาดะาที่หาปนหน่ยมน้นล้อมพี่เลยเนี่ยเดี๋เดี๋ยวเดี๋ยวขอทาเดี๋ยวจะร้อนเดะขยับขยับขยายหน่อยเดี๋ยวร้อนมวาต้องทำอีอันนี้มันไม่ตนี้มันมวมอย่างอื่นโอ้โหยังไม่ได้าพิอะไรเลยนะดตรงนี้มันดเาเา่ังเอเนเยอะ้องเสียงมาี่จะพูดไม่ทันโอเคครับใเยก่อนเป็นการ ไว้เพื่อตรวจสอบที่บอกภายใน24โมง2่คืนให้นะไอ้เข้มนเดี๋ยวเข้มติดต่อที่โดยตรงเลยเดี๋ยวพุ่งกลับคืนให้จบแค่นั้นแหละอนนี่ผมจะแบบจริงนะเวลาที่ตรวจสอบที่ตรวจสอบมเลยีคเอบฟังตรวจอ่ารแม่จะพูดแทงการตรวจสอบนะที่ตองเอานะขยับขยับหน่อยเดี๋ยวร้อยพิธานผาไทยขยยเลยขยายเลยขยายเย้บริหากาอย่างนี้ตองการสอบประคาหต้อการขดนอการข่ติา คนทั่วไปต้องเป็นนักวิชาการอย่างเดียวคนทั่วไปอย่างนั้นไม่ได้เด่ไม่เป็นธรมเขาไหม้อคนไไม่ที่ต้องเป็นตั้งความลับเหรอตั้งคณะคณะทำงานปี๋อันนี้ผมงงอ่างนะคือไอ้รอบนี้มันถึง้าครับว่าปฏิรธมการศกแต่ว่ารอบก่ในี่เมากผมรพี่เรียกคำนี้ปนรอบเดียเลยหรอไม่อะไรก็อยู่ระ่างอกัน ไม่พี่าทเดียวกันพี่เาทำเดียวกันใช่ไงเออตรวจอีกก่อนทำไมพี่เซี่ยวอโทรหาเนี่ยสอบไม่สอบรูปไปเลยเนี่ยมันเยอะมันเยอะไ้มสอบแค่ภาษาพี่ก็ถ่ายรูปไปได้มั้มไม่ได้ครไม่ได้ครั้เหมือนพี่เออเอาว่าไม่จบมันจะได้น้องจะมีเวลาพักเดี๋ยวแป๊บนึมอยากให้ออกไปนี่อะไรกัน แล้ไปไม่ไม่ไม่เขาบอกแล้วไงสัญญากันแล้วว่าจะี๋ยพรุนี้สี่ชั่วโมงให้เป็นของเราไม่ไ้สัญญาอยู่มันมีมีแต่สัญญาสายอย่างไรอยู่นี่พวกพี่มีแต่ทุ่งบ้าแบบจะมาเอาสัญญาก็คือไม่ว่าผมต้องการเอกสารที่ยืนยันที่รองรับว่าจะพรุ่งนี้จะมาเอาจาเอกสารนี้มายื่นให้ว่าเนี่ยเราได้เรามีเอกสารว่ามารับป้ายนะโอเคยังก็จบเนาะอันนี้ก็แล้วก็เอกสารการยื่นเราก็บอกว่าเดี๋ยวเกินพรุ่งนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มาก็ยาวแล้วครับเนี่ยเขาบอกว่ามันยาวเนี่ย มันก็คือตอนนี้มันจบว่าผมก็เก็บตามคนก็เก็บถ็หายก็เก็นะครับพี่ก็ใช่ครับถ้าเอาไปตรวจสอบก็เอารูปที่ถ่ายไปวิดีโอที่ถ่ายไปไปตรวจสอบก็ได้ผมไม่ได้เปลี่ยนแดงอะไรอยู่แล้วพ็การเอารูปรูปมันตัดแต่งอะไรได้ต้องเป็นวัตถุที่เราเจอจริงจริตรวจเชื่อที่มันาไปยังไงเหรอยเนะเยเยงนาะเงเนางาะเียงเนาะเียงเนาะ่นาะนาะเพียเนาะเยาะงนาะนาาเงนาะยงเนายานายเนยยเนน เอางี้ดีกว่าพี่พี่ไปถ่ายรูปมาแล้วพี่จะปินมาอันเดี๋ยวให้ไอ้คมันเซ็นเนาะทองให้เพี่น้องที่น้องที่อยู่เลยให้ทนายอ่านก่อน้ทายอ่านก่อนให้ทนายอ่านก่อนให้ทนายอ่านก่อ้ทนายอ่าก่อนให้ทนายอ่านก่อนปคิดยายอ่านก่อน้นายอ่านก่อนายอ่านก่อนป้นาอ่าน่อนให้ทนายอ่าไม่อนให้นาอาไม่อยอา่อทนายอ่านก่อนนาอานก่อนาอ่าน่อนาอ่าน่อนยาอ่า่อาอา่อคาอ่าน่อ้อ เราปรัพมลดเสียงนิดนึงครับลดเสียงนิดนึงครับผมอันี้อยู่ที่สักงานการครับผมทีนี่ลดเสียงลงนิดนึงครับที่ไม่มีมาทักอย่างเลยอ่ะเลื่อมาเอาไปผมไม่ทำอะไรพี่เอาทามาใกล้ผมเลย ก็อยากให้คนอื่นรับรู้ได้ครับว่าหลักข้อมูลมันคืออะไรนะครับ ที่นตอนนี้เราเดินก็เดินแล้ว่ครเลยขั้นตอนมาก็เแต่ว่าต้นต้นขั้ตอนมันไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องที่เดนขั้นตอนทีุ่เหนี่งเมตที่อยากที่สมตรดมเพราะความใาดาิงสถาบันจำนวนซึ้ามาประูรวมมันแปลว่าะไรประรจำนวนหนึ่งาพูดตาดพิงผาดิงเราโดนเราดนผิงไหม น้องว่าพ้าพิ่เราเปลี่ยนได้ไหมเราเราเราทนายเปลี่ยนได้พี่เตลียนให้ได้ะเพื่อเพื่อความสบายใจเพื่อความตามไปเลยยงรถไม่น่าผ่านครับปิดถนนขนาดนี้ละก่อนเซ็นอะไรควรขอมีทนายก่อนนะครับ ความว่าอะไรเมื่อกี้เน่ยภายนเนาะนายเนาะับาเนาะปรสถานาปรปสถาะสถาบันไม่ครับในป้ายเขียนว่าสถานะกษัตริย์ครับสถานะใช่ไหมไม่ใช่ตีโทษสถานะมันลงโทษขึ้นไม่เป็นอะไรจงเงินป้าย

อ่าผมจะมารายงานสถานการณ์นะครับคือตอนนี้เขามีการที่จะให้เซ็นเอกสารนะครับเพื่อย,ยืนยันในการตรวจยึดป้ายนะครับโดยที่มีปัญหาก็คือในป้ายเราเขียนว่าปฏิรูปสถานะกษัตริย์นะครับแต่สิ่งที่ตำรวจเขียนในใบนะครับให้เรายอมรับในข้อกล่าวหาน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเขียนไว้ว่า,วามีอ่าวพาดพิง ป้ายนะครับผมดังนั้นเราเลยจะไม่ยึดจะไม่มอบป้ายให้และไม่เซ็นนะครับจนกว่าเราจะมีทีมทนายที่เข้าไปกับบุคคลสามท่านข้างในนะครับผมตอนนี้เรารอทนายก่อนนะครับเราจะไม่ยอมเซ็นนะครับผมเพราะว่าเอกสารเป็นเอกสารเปล่าเลยครับไม่มีตามไม่มีอะไรไม่ทราบว่าสามารถเอาไปตัดแต่งต่อได้ไหมอะไรนะครับผมเราจะไม่มีทําการเซ็นนะครับ

เออนน้องมันตกใจแล้วครับที่ผมเสนอแบบนี้คือคือหมายถึงว่าเราไม่ต้องรู้นะผมว่าเป็นใครทุกคนมันมีอยู่อย่างที่บอกพี่พี่ก็มีคววามกลัเออเอางี้ไม่ต้องเอาผมว่าเอาจากใครน่นะแต่ว่าคือต้องการเอาป้ายมาเฉยคือไม่อยากให้ไปใช้ต่อตรงนี้ไหมเราหาสถานที่กลางม เอาวางเอาวางไว้ให้รู้ด้วยกันไม่ต้องไปไว้ที่ตำรวจถึงเวลาโอเคสารการก็ได้อะไรแบบเนี้ยคือให้ให้แสงให้เราสบายใจไหมคือถ้ายึดเราก็ไม่สบายใจเนาะเอาไปไว้ที่ตรงกลางที่พี่มั่นใจได้ว่าไม่ใช้แน่ๆผมก็มั่นใจได้ว่าพี่ไม่เอาไปแหงให้ไปไหนคือต้องการไม่ห เอนี้ายคือถ้าเราไม่ต้องนัได้แล้เราก็าไปที่องเอาเาอ่สุดรับปกรครับผมตอนนี้ก็อยู่ในขั้นใจคือตำรวจไม่หยุดเรื่องการเซ็นแล้วนะครับจะไม่มีการเซ็นใดๆแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้เขาก็ยังยืนยันที่จะ หรือป้ายด้วยเหตุผลที่ว่าเราจะได้เอาป้ายนี้ไม่ไปใช้ในครั้งอื่นอีกนะครับผมรงงอไปจนวนใช่ไหมตรงนี้นยัง,งไม่มีอะไรตรงนี้พักผ่อน ส้มหอมส้มไรได้ไหมไม่ได้เก็บมาให้เราไปกินเองเขาไม่ใช่จับโทรศัพท์ดูสิได้จับโทรศัพท์รึร้อนมากโทรศัพท์พี่เก่าละโทรศัพท์ไรได้ไหมเดี๋ยวขอเบรกการไลฟ์สดไว้ก่อนเท่าน right> mm, ี้นะครับตอนนี้ยังไม่มีสถานการณ์ใดๆนะครับเดี๋ยวจะมีการเมื่อ นะครับพูดถูกกล่าวหานะครับออกจากอายการไปที่หน้าศาลเราจะมีการจัดก,กิจกรรมที่หน้าศาลนะครับถ้าก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นจะมีการไลฟ์สดในเพจนี้อีกนะครับผมแต่ถ้าไม่มีเราจะไปเจอกันที่หน้าศาลและมีเวทีมีกิจกรรมนะครับเชิญชวนพี่น้องชาวขอนแก่นสามารถครับวันนี้เราจะมีกิจกรรมกันทั้งบ่ายเลยนะครับผมที่หน้าศาลจังหวัดขอนแก่นนะครับผมขอบคุณมากครับ